สบัสดีทุกคนสวัสดีครับขอตอนทบทุกคนเข้าสู่ซองบาร์บางหลวงเนาะสําหรับคลิปนี้กูตเองก็ได้พาทุกคนน๊อมาอยู่ทีนี่เลยนะ๊อมาห้าวิทยายลัยสุพรรณบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในหาวิทยาลัยที่ใหญ่ยยที่สุดอยู่ทางภาคเนือของเราเนะาะคือว่าตั้งยู่ทีแคนโลห์บารนี่เองซึ่งกูเองในะปัจจุบันก็พวงกำลังศึกษาอยูทีหาวิทยาลัยแห่งนี้ซึ่หในคลิปนี้นะกูเองก,ก็มีหนึ่งคําทามเนะที่จะมาทําเศร้าๆยูท,หทยยยนะีห้าวาาาไ,าไ,ทาทไทย หรือว่าสิ่งทํรอิทที่เวลาข้าเจ้าได้ไปประเทศไทยนี้แมนย่างที่ข้าเจ้าจะขึ้นหหนเป็นสิ่งธรรมิทเนาะึ่งพวกเฮาจะมาให้ข้าเจ้าต้้งคํา่ามตัวนี้แล้วก็กรณีที่มีนักท่องเที่ยวจกทางประเทศไทยมาได้บรรดาซาเศร้าเนาะที่อยู่นี้บางคนก็อาจจะอยู่ตังแคว้งบางคนก็อาจจะอยู่เพื่อนร่วมหอบายอย่างสีเนาะข้าเจ้าจะมีส่าเ้าที่ท่องเที่ยวได้ด้ที่ว่าจะแนะนําให้กับบรรดานักท่องเที่ยวดีมาเที่ยวอยู่ทางสปปเลาานั่นเองเนาะจะป็นบรรดาวิหเฮาไปดิทับสมพร้อมกันเลยไปซื้อย่างเนาะ อันเ้าไม่ซื้อมาโมคิตาข้าซื้อสางมูลสวนขนาดขาาา<ป>้าซาซาตีเท<ห>่าได้่รอมีซ้องมีแฟนแล้วปะยัง <laughs> มาห้ามก่อนเอาสิ่งทำอีที่สมุนไพรไปประเทศไทยสิ่งที่อันเฮ็ดให้คึดเฮ่นไม่น,มนยังอ่าทะเลแล้วก็อันห้างสรรพสินค้าอันพวกเซนทันไม่ย้งหันแล้วก็อ่าอันดาราแล้อันศิาล,าลปินตะหองเออดาราดารา ดารายังไพ่เม็ดมูอุจักซื้อไพ่เดดย่าย่าย่าตุเรนักเตยย่าย่าอุรสยากาอันนาเดมีมีอย่างอีกเต็มมีอย่างอีกเต็มบกกนเีพวกจังหวัดไดสิงใหม่ไล้ว่าพวกที่แยเกาะพวกที่เป็นธรรมศาส์นะเน้นธรรมศาสตรจังหวัดได้เมีดมูจักสยงใหม่ อุดอนอแล้วก็ุูเทปไม่ยังประมาณนี้แหละปวงฮูดิบันไดยัง้มีแต่ประมาณนี้เอาแล้วะันทานมม่าสมุทรล่ะมีนักท่องเที่ยวไทยมาสิน่ะมาสม,มุทรมาโลหัวบางสิคิดว่ายังจะแนะนำไปไปเที่ยวใช่ตากงศรีผู่ซี่พระราชวังพ่อพิพ,ธพิธภัณฑ์แล้วก็พะเชียงทองคือเที่ยวในใจ โอเคน่าจะให้เป็นไง้ิกันโอเคขอบใจบ๊ายบายขอบใจที่อแนะนนำซื้อก่อนแนะนำซื้อก่อนซื้อมาได้อ่าซื้อหน่อยหน่อยซื้อเทปเมดมาหนีอยู่บ้านอยู่เพียงงานมันเกิดอยู่ซึ่งเ้ดี๋ยวมานใหญ่อยู่ใช่ไหมใหญ่ไปเห็นอยู่พี่โลบ้างอ่าคำท่ามทำอิดก็คืออยากถามว่าคันสมุนได้ไปประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่มีที่ิคือเห็นอยู่ทั้ประเทศไทยนี่คือป่าตัวเองคือเห็นยังกวนหมูอ่าก็จะแมน ทั้งซับปะซินค้าแหละแล้วก็ทะเลวัดแล้วก็ดาราเลยนวัดวันนี้วัดยังเนรออ้าวโมฮูเนาะมหาสมุทรจักรอู้ยเอาอันทั้งหมดคือทั้งซับปะซินค้านี่ยมันยังสื่ออ่าสยามพารากอนั่นเดีสยามพารากอนมูจักรสยามพารากอนคือเคยไปบ่แรกส์ปุ๊กอย่างอย่งเคยถ้ามีโอกาสได้ไปเลยอะพันท้ได้ไปประเทศไทยนี่จะมาได้ได้ที่มูจัก อุอดรอย่างอีก,อกน้องขายน่าจะมีใจส่องอันนี้เลยแมนบอนานแมนบอจังหวัดนานแมนแมนอเอาแล้วขั้นท่าสมมุิวอนนี้มีอ่าแล้ท่องเที่ยวไทยคือวอนนี้อยู่ถังแขวงใดสยามบุรีสยามบุรีเราคันท่าว่า,างนักท่องเที่ยวจากไทยมาสู้มาสยามบุรีนี่คืออยู่บ้านเข้ามาเห็นน้อยจะแนะนำไปเที่ยวเสียได้คิดว่าน่าจะแมนไปเดินอัน เดินเดินเนี่ยเกาะลาวไทยเอินลาวเวียดนามนั่นแหละเพราะว่าเป็นส่วนสถานลัะสำหรับแบบผู้คนไปยางออกกำลังกายนะประมาณนี้โดยมีแต่บนเดียวอ่เดินมันก็มีหน้าอยู่เดินจนได้โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจโอเคไม่มาสนใจไม่มาแล้วเวลาที่ได้ไปประเทศไทยเนาะแล้วสิ่งทำอีทีขึ้นเห็นในขณะที่ไปฮานันขึ้นรามนอย่างกันหมู คี่ว่านน่าจะเป็นเรื่องอาหารอาหารออาหารไม่ยังอาหารที่เหมือนแบบเส้นยังไดยคือแบบอาหารทะเลสินะอยูพีเมนนี่แต่แบบน้ำเข้าแล้วมันกับโบชัยสดอญี่ปุ่นมอาจจะแบบดูดจรินกว่ากินอาหารทะเลสดๆแมนอืล้วก็เรื่องออัน่าความสะดวกเนาะในการแบบซื้อสินะเลือกแบบทางสินะทางสรรพสินค้าทางสะดวกซื้อที่เฮาสามารถแบบ อาาสดกซื้อเออเอาแล้วยังอีกมาละมันจะมีละเออมันมีเรื่องอาะห้าแรงท่องเที่ยวเออแล้วก็เรื่องผู้คนกับเออมันก็อันันดีเลยเออแบคิดแบบยูพีันมันมันแน่นอนแบบมันแตาันอยู่แล้วขนาดเลยว่าเรื่องสมเนียงการเรื่องแบบขนานธรมเนียมี่สิต่างไงเดือยแนะนำแนะนำซื้อก่อนแนะนำซื้อก่อนซื้อยังสบายดีซื้อนารี นารีนารีนารีเป็นคนแขวงไดเนนง้เป็นคนแขวงหัวพัน, <c oughs> นอ่าเป็นคนแขวงหัวพันเป็นคนอยู่แต่แขวงหัวพันบนอื่นบบเป็นบบเป็นบนอื่นเป็นนักป่าเอ้ย <c oughs> แต่แล้วเอ่อเห็นอยู่ท้องได้ะเอ้ยซื้อสารมวลชนปีสี่ขั้นปีสี่จีจบปีนี้เรื่องจีจบปีหน้าจีจบอ๋อโอเคจบ <c oughs> อ่ะขั้นทามถามเลยขั้นสมมุติทรได้ไปประเทศไทยสิ่งทค์ที่ขึ้นเห็นเวลาไปฮอรนี้แม่นยัง มีทะเลแล้วก็เขาภูเขาภแบบูเขาแบบประมาณเขาคอมันยังชินนะแบบไปกลางไปนอนกลางเต็นตึ้นตื่นมาเ้า,า,าแล้วก็เออเบางบรรยากาศยามเ้าเขาคออยู่จังหวัดยัง <laughs> นี่กระหู้เอาแต่หูสื่อหู้สื่อเออทะเลทะเลนี่หูเนาะทะเลเป็นอะไรได้ทะเลเป็นน้ำเอาแล้วนนกนกจ้าสองอันนี้เลยมัยังเต็ม นอกจากซองอันนี้ก็จะเป็นผวกหางซัพพสินขาเนี่ยต่างแต่เออไปบ้างเครื่องนุ่งมันยังสีมันจะหนาจะได้คุณภาพดีอืมแบบอยู่ห้างที่ว่าอยู่ถังไทยอาจจะมีราคาที่ถึกกว่าคือเครื่องนุ่งนี้มักซื้อยังซสื้อมีกินนี่อันนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วจีิติ้งก่าพวกเสื้อพูกเกิรอบมันยังสีเออแล้วผู้บล็อกผู้เบาเลย บอว่าไปไทยสิบูคิดเห็นก่อนมูนิดบิดเออกะคือเห็นเออขาคือเห็นเัางหอดเออ,เอกะไปเบิ่งพันหูพันตาสิเป็นบุญหูบุญตาอินะอือืออ้าวแล้วเบื้องนี้คืนคอนาีอยู่แค่หัวพันเนาะสมมั้ยกรณีมีท่องเที่ยวจ้าทางประเทศไทยมาแค่หัวพันนี่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าวันที่เขาอ,อยากแนะนำให้ไปอยู่แค่หัวผันนี้มียังไงกัจะมีเป็นพวก ทำทานผู้นำาบนำตกตาต่างๆมีรากานำตกตานนี่ซื้อยังมึงซื้อปะตาดมีตาดผ้าวางฮะตาดผ้าวางผ้าวางผ้าผูผ้านี่เนาะเป็นผ้าวางวางผ้าที่มันวางอ่าเรามีอย่างอีกเต็มรากาเออจะเป็น่อน้ำห่อน่อน้ำห่อนอยู่ตุ้ใส่อยู่นี่อยู่ต้นนี้จะอยู่มังเหืยมเป็นมังเหือมห่อนสูงสุด ปลายองศาศีโอ้ต้มไข่นี่สุกเลยไหมนสุกเลยคนลงไปคนกะสุกกะเลือเมื่อละมียังอีกก็ยังมีอีกหลายหลายวันเลยเงื่อนดิเงือนเงือนตัวเองท่านตัวเองก็เป็นตาไปอยู่จะไปไหนเออโออเมื่อแล้วเนาะเป็นป่ะโอเคโอเคขอบใจอ่ะนี่ไงน้อยนี่อันน้อยอยู่คนอยู่แข้งได้เล่ข่าบ่าเออเล่า่าว่าเขาช่บม่มีนักท่องเที่ยวจากอันประเทศไทยมานี่เขาอยากแนะนำไปเที่ยวมีใช่ไลย เอาแน่นอนลงเขาวางเหมือนกันสถานที่ตรงเดียวไล่เนาะแนะนากับเที่ยวเส้นกลางอะไรก็จะมีเส้นกลางลาเซียงทองข้องพระลักษมณ์ดยแล้วก็บพาดุซี่ดยแล้วก็น้ำจตัดดวงสีที่ไปชิมักแบบธรรมชาติแน่ยแล้วกันแล้วกันอีกอันนึงก็คือแบบลองเหืินในน้ําคลองไปห้าอันห้าปูห้าปลาไปทํามิงแม่นแมนโอเคเอาขอบใจขอบใจขอบใจ สบายดีซื้อซื้อยนะังก่อนแนะนำซื้อก่อนซื้อเพียทองซื้อเพียทองเฮียนอยู่ห้องไหนเฮีย,อยอนอยู่ห้อง CMCO ส็าซีโอสาขาซายมุสโซเนปีใดปีสี่สเป็นคนแคว้งได้สีงยงบุรีเจ้าเชียบุรีอยู่เมืองอยู่เมือ,องขอ,งอบเจ้าขอบอ,อ,อ่ะคันทามคณะสมุดได้ไปประเทศไทยหรือว่าบม่ได้ไปกับญาแต่สิ่งที่ขึ้นเห็นตอนมิดที่เวลาไปฮอรไทเนี่ยขึ้นเห็นยังกวนหมูสำหรับเพนดดงสิ่งเห็นอาหารมียังเด็ดอาหารแต่จะมี สมตำจะเป็นตำไทยแล้วก็ยำยำยำยังเร่อยยำยำปูมายำไข่เค็มยำหมูยอแล้วก็มีผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็น้ำเงี้ยวน้ำยากะทิใจเคียวบ้านแล้วก็มีผัแหงผัแหงหมูผัแหงไก่การไปอีหวมา้านไทยมาอยู่บนเดียวเลยไหมเนี่ยเรานอนจากอาเนี่ยมียังเต็มบ่ะสมบัตอยู่ไทยนะแต่จะไปทะเลพอไปความแฟนไหมคน ไปทะเลต้องไม่ใส่สุดแล้ได้ไมกินนี่ป่ะแต่หูนเขากว่าหาไงเขาต้องฟันไปก่อนแล้วก็แล้วก็มีบอลอยากไปก็ไม่ยังอีกอย่าไปอย่าไปไป่กำปองอยากไปเชียงใหม่กำปองเชียงใหม่แหน่จะเป็นอยู่เชียงใหม่อันบอลท่องเที่ยวเนาะตัวนี้เนาะโดยแมน่เป็นเด่กท่องเที่ยวเรามียังเต็มนะแจ็คเติมบอลฮูจักบอลได้เด็ดนะท่องเที่ยวเนี่ยแล้วท่องเที่ยวหันฮูจัก มีแม่กำบ,บองแล้วก็ผู้ชี่ฟ้าแล้วก็ผู้ถอผู้ทับเบิร์กแล้วก็มีมีมไลรบ่อนะแล้วก็อยากอยากนอกจากสถานที่แล้วก็อยากไปอ่าอยากไปที่สุดก็คือเทศกาลดนตรีอของของอีสานเขียวแต่ปุ๊บหัวปีนี้เขาจัดจะอยู่ใส่จังหวัดใดอีสานเขียวนะปุ๊บหัวคนแก่นมาก คนแกนว่ะดิ้งดิ้งินมาตี้แม่เนี่ยยินแต่ว่าเคยเห็นแบบรีวิวพี่ผ่านพาดมาหนี่ก็เร็วคือบปอยากไปอืออือโอเคแล้วคันถ้าสมมติวันนี้คันท้าว่ามีอยนคือนักท่องเที่ยวไทยมาเนาะตัวอย่างมาเจอเปลี่ยนสินะคืออยู่เมืองคอปอยู่กอนแก่นบุรีสินคิดว่ายักจะพาเขาจะไปเที่ยวแสดงอยู่ที่บ้านเขาอยู่อยู่อยู่เมืองคอบนะอยากอยากจะสู้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวภูเาบอง พอมันเป็นจุดใจกลางเป็นจุดชมวิวถ้าขายก็ผู้ซีบะยู่เมืองลวงนี่แหละเออออออเเเป็นยังต่อเห็นซีน่ามันนั้นเพราะมันจะบรรยากาศมันดีนะขึ้นไปชมวิวมันขึ้นไปผู้พัพบอกให้มันจะเห็นวิวสามพันหกสิบองศาของตูเมืองมือคอแผ่นเลยใช่นะแล้วก็จะมีสถานที่แบบเป็นมหาสถานอ่ะเขาเออทั้งพวกนี้แล้วก็จะเป็นพระธาตุที่แบบเก่าแก่พระธาตุพวนี่ค่ะ ทาปวกเป็นทาที่เก่าแก่เขาเมืองขัดแววซื้อแล้วประชาชนหรือว่าแขกต่างดาวชาวต่างเมืองคนกันหูจักเดยอ่าเราอาหารเด็ดขันสมุทรมาพากินอาหารอยู่ไม่ใช่อยากกินนังย่ำเลยนังย่ำนังย่ำกับเส้นฟักเปียก์เนี่ยพอไป็ข้าวซื้อเลยโดยม่แล้เราพาไปเฮือนเด็ดพาไปเฮือนก็จะไปกินหลอกข้าวก็พอ พอๆกับของเราพ่ะเก่งๆถ้าเกิดยิภาไปกินลาบลือมันจะต่างกับของเล่าของเราแน่ๆกับย่างกลาบลือนี่เหมือนเนี่ลาบลืออาจจะเป็นแบบซีนเขาจะเขาจะเอาซีนสดๆมาลาบแล้วก็ใส่เนื้อ สีดิบแล้วกับขวดเเออาลืดแม่เอาเอาเลือดใส่เดี๋ยเพราะว่าเวลาของเราพังจะใส่เลือดปนได้สินะมันจะเป็นสีส้นๆแล้วก็เครื่องในเดดนะปนกันจะบอเหตุคือของเราของเราจะมีปี้เีอื่นปนเนี่ยแต่ตรงนี้จะเป็นสีเอออันนี้เป็นลาบเลยแม่ลาบเลยใช่ว่ากินดิบมาตลอดย่าถ่ายตังขาแล้ว โอเคขอบใจโดยขอบใจก็จะลงไปเป็นทีมหอเนี่ยสำหรับขอามคิดเห็นเนาะขอามคุ้มศึกเล็กเล็กน้อยคลองบรรดาช่างนักศึกษาอยู่ทีมมห้าไร่สิบหกแห่งนี้เนาะทีเพื่อนด้มีการตอบให้พวกเราไดลโฮจักกันนั่นเองเนาะก็จะได้เห็นความน่าักนะความสนใจของนักศึกษาอยู่ทีมห้าลรยแห่งนี้เนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็อนจบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกทุกคนเนาะในเรื่องที่จะกด subscribe เนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับขอบใจทุกคนที่ว่าได้อ่าให้กันบังใจในการติดตามคลิปซองบาร์มูลูกของกูเนาะตั้งแตต่้้นนนนนจจบบกกััเเลลยาาะสหรอี็ข ก็อนอนสบายดีสวัสดีครับ